ดีเนาะไก่สิฮอดกับมื้ออื่นเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
บัดนี้ไปตลาดอันเที่ยงตลาดน้ำมอตมา
ครับผม
ค่ะ
พอดีแม่ครู่จอดรถปั๊บเนาะ
โอ้ทำธุระอยู่บ่
ค่ะ
ก็เลยลงไป บัดนี้รถตะดีสองคนพอได้ยางมาขาย
อืมสวัสดี
บัดนี้ได้มียายเฒ่าคนหนึ่งมาบาด หยิบไปก่อนเด้อ <laughs> โอ้บ่มีสูตรเลยเนาะ บ่มีสูตรเลยเนาะเดี๋ยวจะสิเสลย
โอ้
<laughs>
อืม
เฉลยปริศนา
บัดนี้ มีผู้เฒ่าไว้กะ ประมาณ60หรือ70นี่แหละ70อายุประมาณ70ปีอะ บัดนี้กำลังเรียกลอตเตอรี่อยู่ เอาตัวใดน้อสันเราละย่างมาบัด
ค่ะ
เราว่าเราสิมาซื้อเนาะ เอา67ว่าซั่น67ว่าซั่นว่าบัดนี้ผู้ขายลอตเตอรี่ก็ดึงปั๊บ ดึงแล้วบัดนี้ฮู้จักว่าเราเฮ็ดจังได ยายซื้อบ่ได้
อืม
แม่ซื้อบ่ได้ เอาคือว่าจังซั่นแม่ซื้อบ่ได้
67
เราก็เลยเหลียวเบิ่งหน้าเออเอามาซั่นแม่แม่ซื้อบ่ได้ว่าซั่น แม่อยากกินส้มปลาซั่นเออเดี๋ยวหนูสิเอาเงินให้ดอกว่าซั่น
อืม
ก็เลยเอาเงินให้เราแต่ว่าก็แปลกอยู่เด้ อันเพิ่นก็บ่ฮู้จักกับผู้ขายลอตเตอรี่เด้พอดีแม่ครูลงรถปั๊บลอตเตอรี่ก็เลยย่างเข้ามาหาสองคน บัดนี้ยายนั้นแล้วก็เลย เอา67ว่าซั่นละว่า
โอ้แล้วมา
บัดนี้เอา67บัดนี้เราก็เลยว่าแปลกอยู่เด้เราก็เลยบอกว่า อันแม่ซื้อบ่ได้อ้าวซื้อบ่ได้แล้วคือสั่งเหรียญนั่น
อืม
เราฮู้จักว่าพวกนี้ซื้ออยู่เยือนเยอะเอาตัวใดน้อยเราก็เลยย่างมา เอา67ว่าซั่น
67
อืม
บาทนี้ที่มันเป็นปัญหาคือเรียกปูบ่า97บาท
โอ
มาพิจารณาเบิ่งดูบ่
้ น้ำมันน้ำมัน
อืม ค่าน้ำมันนะคะ97
เติมเบิดแล้วดิแม่ครู
ค่าน้ำมันนะครับเนาะ
เติมเบิดปั๊มแล้วดิแม่ครู
อืม
ว่า
บ่บาดนี้แม่ครูก็บอกว่าสิเอาเลขตัวนี้จักเม็ดบ่มักในใจจักเม็ด
อืม
บาดนี้มันคือบังเอิญบังเสือนแม่เราบ่แม่แต่คำเดียวเราก็ยังบ่ขอเงิน เราบอกว่าแม่อยากกินส้มปลาว่าซั่น
ค่ะ
อยากกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินให้แม่ว่าซั่น เอาให้แล้วก็ยกมือใส่เอ๊ะอันนั้นสาธุว่าซั่นเราดีใจหลายแปลกหลายยังว่าแปลกที่ว่านี่ล่ะแม่ครูหยิบมาแล้วก็ ที่แปลกอันหนึงว่าที่แม่ผู้เพิ่นถือเลขรางวัลที่หนึ่ง
ครับผม
เพิ่นเอาเงินถวายปู่เพิ่นก็เลยบอกว่าคุณแม่ว่าซั่นเราได้72เนาะ
อ่าครับผม
เราก็เลยบอกว่าคุณแม่ อันเห็นผู้ใดตกทุกข์ได้ยากอันเพิ่นย่างอยู่นำตลาดเอาเงินให้เพิ่นได้เด้อ
อืม
มึงรู้เราเว้าคำนี้ขึ้นมาแม่จำได้บ่จำได้บ่
อืม
ตอนเราคุยกับปู่น่ะ จ้าเห็นอันบัดนี้ก็บ่เห็นแบบว่าเราก็บ่เป็นคนขอทานเด้เราเป็นคนธรรมดาเนี่ยเราจะมาแต่สายพายกับตามาพร้อม
อืม
มันเป็นปูสิงไปอะเนาะ <laughs> แม่ปู เครียดหลายเด้บัดนี้เริ่มเครียดหลาย
อืม
แล้วก็ได้ยินเพิ่นว่านี่4994เพราะว่าไปหาซื้อ4994นำอยู่กัน อายุ บ่แม่นอายุ94เด้อ
โอ้
<laughs> นี่ล่ะบัดนี้มาจำคำเพิ่นเว้าเอ้ามันสิแม่นอันนี้บ่ว่าบัดนี้ก็ลงไปว่าสิไปซื้อปลาซื้อหยังน่ะเนาะ บ่เห็นตัวนั้น เห็น87บ่ โอ้เห็น67บ่
อืม
67เอาวางไว้ไสเนาะบัดนี้เห็นบ่เนาะว่าสิเอา67โซ่อันใบที่ซื้ออันแหม บ่เห็น67เห็นแต่24อัน24อันเก่าซื้อไว้ พอแข็งมาเอาเด้อ67
ที่ได้มาปานแน่จ้ะ
ปานมันน้อยเพราะว่ามันได้สามใบ
โอ้ สิไปหาเอาดอกจ้ะ
เออจังหาเอาเนี่ยนะคะอันที่แม่ครูเพิ่นหยิบให้เด้อเนี่ยเด้อเป็นลอตเตอรี่สามใบ
ครับ
ค่ะเป็นลอตเตอรี่สามใบกันเนี่ยเบิ่งดูโตเอาเบิ่งดู
นะครับ
อืม
767นะครับ
แม่นบ่
เลขท้าย 767
จ้า 767ค่ะ
เนี่ย
แคปภาพแคปภาพ
แค่ภาพ
767ครับผม
ครับ 767นะครับ
อันนี้แม่ครูก็บ่ได้ตั้งใจซื้อแบบบ่ได้ตั้งใจเด้ออันนี้
คือคุณแม่ผู้นั้นเพิ่นอยากได้ตัวนี้แม่นบ่ครับ
ค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นอยากได้บ่อยากได้แต่แม่ครูย่างลงไปรถ
โอ้
พอดีจอดรถปั๊บ เพิ่นผู้ขายเพิ่นก็เลยถือลอตเตอรี่เอาตัวใดจ้าก็เลยบัดนี้แม่ครูก็เลยว่ามี24บ่
ครับผม
บัดนี้คุณแม่เราก็เลยย่างมาเอา67ว่าซั่นเราเลยว่าจังซี่ล่ะ
โอ้
67อันผู้ขายคิดว่าแม่นเราสิเอา เพิ่นก็เลยดึงปั๊บให้ ดึงให้ปั๊บบัดนี้เราเลยว่าแม่ซื้อบ่ได้
ครับ
แม่ซื้อบ่ได้แล้วก็บ่ว่าแม่บ่มีเงินแล้วก็บ่ว่าเด้แม่ซื้อบ่ได้แม่ซื้อบ่ได้ว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม อืม
เอ้า
อืม
คนเลยเหลียวเบิ่งหน้ากันแม่ซื้อบ่ได้อันนี้เออแม่เอามาก็ได้หนูสิเอาเลยว่าจั่งซี้ แม่ซื้อบ่ได้แต่ว่าเราบอกว่าเอา67ระวังสิแม่นบ่ล่ะ
อืม
บัดนี้พอดีเอาให้ปั๊บแล้ว แม่อยากกินอันปลาส้มว่าซั่น แสดงว่าเราบ่มีเงินบ่ก็เลยว่าเราอยากกินปลาส้มเออเดี๋ยวหนูเอาเงินให้ก็เลยเอาเงินให้เราเอาแล้วเราก็ยกมือใส่หัวแล้วก็ไป แล้วก็บ่ได้เว้าเรื่องหยังอีกแล้วก็ไปแล้วบ่ได้เว้าว่าแม่ขอเงินเด้อบ่ว่าบ่หยังเพียงแต่เราว่าแม่อยากกินปลา แต่แม่ครูก็เลยมาคิดว่าป๊าดเก้าเกียรติ มันหาซื้อบ่ได้บ่ได้แท้เก้าเกียรติกับหกเกียรติมันเลขตัวเดียวกันตัวก็เลยว่าจั่งซี้ มันสิแม่นคือจังผู้เพิ่น ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งว่าหั่นเพิ่นบอกแม่ครูว่าคันเห็นเพิ่นผู้เพิ่นบ่มีอันจะกิน ย่างอยู่นำตลาดเอาให้เพิ่นได้เด้อแม่ครูเบิ่งดูเราเว้าคำนี้มาป๊าบในหัวใจแม่ครูว่าเอ๊ะมาคิดเห็นคำเราเว้าเราว่าผู้เพิ่นอะบ่มีอันจะกินเห็นอยู่ตลาดเอาให้เพิ่นได้แต่ว่ามันแปลกแต่ว่าเพิ่นมาย่างมาบอก67ซื่อๆนะ
อืม
เอาบอกก็ไปเลย
นี่ล่ะ เออบ่ไปเลยไปแล้วพายกระ
67แล้ว บ่เอาพร้อม
บ่เอาพร้อม
ตาไปพร้อมผมเหียนๆผมสั้นๆอายุประมาณ70กว่า
โอ้เฒ่าแล้ว
เฒ่าเว้าจนสิบ่รู้จักความนำเนาะปากเรา แล้วเราจนเว้าคือคนบ่ปากบ่ตอบ
อื
ก็สิบ่มีฮื้อจั่งใดแม่ซื้อบ่ได้แม่ซื้อบ่ได้ระวังสิแม่
ครับผม
อ่ะแม่บ่เอาติแม่ซื้อบ่ได้แม่ซื้อบ่ได้ระวังสิแม่เราก็บ่ว่าโอ้แม่ซื้อบ่แม่บ่มีเงินเราก็บ่ว่านะ
อืม
แม่ซื้อบ่ได้ย่างมาบอก67ซื่อๆบอกมันบอกธรรมดาบอกจนเขาดึงให้เอา67ว่าซั่น <laughs> ผู้ขายจนได้ถอดออกเอา67ว่าซั่นละว่า
ผู้ขายคือว่าบ่ซื้อ อืม
ปกติแม่ครูไปซื้อตัวนี้ 24 ไปถามเพิ่นน่ะลงรถไป24มีบ่กับ94แม่ครูว่าจั่งซี้
ครับผม
บัดนี้เพิ่นเลยว่ามีครับมีว่าซั่น บัดนี้ยายนั่นคันคนนั้นเลยว่าเอา67ว่าซั่น 67เพิ่นก็ดึงปั๊บโลดเนาะเพิ่นก็เอาให้
ครับผม
ยะอันแม่ซื้อบ่ได้แม่ซื้อบ่ได้เด้ล่ะแม่ซื้อบ่ได้
โอ้
แต่ว่าแม่อยากกินปลาส้มว่าซั่นหาสิว่าบัดนี้อันบัดนี้เออหนูเอาก็ได้แม่เนาะ แม่อยากกินปลาส้มเออบัดนี้อยากกินก็บ่ยากอันนี้ <laughs> สมสองสิ
ว่า 97กับ 67 มันตัวเดียวกันบ่กลับหัวกลับ
แล้วเมื่อคืนปู่ก็พูดปลาสมอยู่เนาะ
เออ 67 กับ97
หาง
เอ
พิจารณาเบิ่งเด้อพี่
เก้า
อ
น้องเด้อ
กลับเป็น
ตัวเดียวกันนะเก้ากับหก
เออ
ค่ะ
แม่นว่ามักบ่มักก็หยิบจับไว้จักใบสองใบ
เก้าหักกลับเป็นหก
ครับผม
นี่หัวขึ้น
ค่ะ
อิหยังก็เกิดขึ้นได้บางเทื่อบางทีอาจสิบ่แม่น
อืม
ความบังเอิญ
ครับผม
<laughs> แม่นว่าเอาฮ้อยปีพรรษาแม่ครูไปซื้อของก็บ่มีไผมาว่าเสนอว่าจังซี่เด้ล่ะ
อืม
เอออันนี้มันก็แปลกอยู่เพราะว่าเพิ่นก็ย่างมาเลยเพิ่นก็บ่รู้จักแม่ครูคือกัน บัดนี้เพิ่นก็ย่างมาบ้านเพิ่นสิเอาเลขเนาะ6เอา67ว่าซั่นว่า
ครับผม
เอา67เขาเพิ่นก็ดึงปั๊บดึงปั๊บแล้วก็แม่ซื้อบ่ได้แม่ซื้อบ่ได้ว่าซั่นแล้วว่า อันบัดนี้ก็แม่ครูก็เลยเอา67ชุดนั้นแล้วมี3ใบ
ครับ
แล้วบัดนี้ เราก็เลยว่าแม่อยากกินปลาส้มว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นขายของอยู่ทางนั้นเนาะว่าอยากกินปลาส้มเอาเงินให้เราแล้วเราก็ย่างกลับเลยนะเราบ่ไปเข้าไปในตลาดเลย จักเราไปไส แต่ว่าก็บ่ได้ก็เลยบ่ได้เหลียวหลังอะนะก็รู้จักแต่ว่าเราย่างไปเลยนะเราบ่เข้าตลาดเลยแม่ครูก็เข้าตลาดพอดี
ครับผม
ก็เลยลืม
โอ้
เออ <laughs> เรามาบอกเลขซื่อๆว่าเด้อ
โห ที่แน่ๆเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินปลาสมแม่ครู่เด้อเอาเงิน
ค่ะเพิ่นอยากกินปลาส้มก็เลยเอาเงินให้ค่ะ
เอาเงินให้เพิ่น
ค่ะก็เลยเอาเงินให้เพิ่นเอาแม่เอาไปซื้อเด้อก็เลยว่า
ครับผม
ก็เลยเอาเงินให้เพิ่นนั่นล่ะก็เลยมาเอะใจเขาต้องมาเอะใจเขาแต่คิดได้ขี่รถมา ก็คือจังแม่ทิพวรรณเพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งว่าหั่นเนาะ
ที่ประวัน
ทิพ
ค่ะ
อ๋อครับ
วรรณหางะน่ะค่ะเพิ่นถือ
ค่ะ
ครับ
12ล้านค่ะ
ครับ
ครับ
เพิ่นก็ร่วมบุญมานำปู่เนาะค่ะบัดนี้เพิ่นก็เรียกว่าแม่ครูคันเห็นผู้บ่มีอันจะกินอยู่นำตลาดแม่ครูอย่าลืมเอาเงินให้เพิ่นเด้อให้เพิ่นนำได้เด้อว่าซั่นเราเว้าคำนี้แหม
ครับ อื ม
บัดนี้แม่ครูเลยมาคิดอะ
อ๋อ
อ่า
ขับรถมานำทางเอ้า ว่าแม่นแม่นคือเพิ่นเว้าติคือจังอีหยังบางสิ่งบางอย่างคือแม่นเพิ่นสิมาให้โชคแม่ครูแม่ครูเลยคิดได้เป็นคนคิดมากเลยบัดนี้
เป็นเรื่อง
ค่ะ
ได้เริ่มคิดมากสิกลับไปพร้อมเลยบัด
เรื่องไอ้บังเอิญเนาะครับเนาะเรื่องเฉพาะหน้า
ครับ
อันนี้ครับก็บ่ฮู้จักเนาะก็
ไปแบบบ่คาดฝัน
มีตัวหนึ่งที่อาจจะเอาในแผงในบ่อน
เออ
แอดจะเอา
เอาได้ เอาตัว
045ได้ไหม
เออเอาสี่หาก็เอาแม่
เอาให้ปูเลยให้ยังไงก็เอาให้ปู
เอาแม่ครูอันใดแต่หาสี่แม่
อืม
นี่ล่ะก็คือแม่ครูหยิบเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็
อืม
ครับ
คือ
อืม
76และ67
76
ครับ
ค่ะ
นะคะและ67 นะคะ
อันนี้ปู่บ่ทันเอ่ยดอกค่ะแต่ว่า
ครับผม
แมนแมน
แม่ครูไปประสบพบเจอค่ะ
มีสัมผัส
ไปพบเจอที่
ใส่
ค่ะ
ตลาดนะครับเนาะ
วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
เออโปรดวิจารณญาณในการรับชม
<laughs>
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่ครู่เนาะ
นี่นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าแม่ครูค่ะ
อืม
มาฟังเบิ่งประกอบหลายอย่างค่ะ
เออ
จ้า
ที่เนี่ย
นี่เนาะ
97บ่มีขายแล้ว
แมนแมนเกี่ยงแต่
เออ
เติมเติม
มือที่วันที่
97บ่
หลาย
22
มีขายพอยังสิเหลืออยู่
ครับผม
แมนแมนแมน
67เด้อมี
นั่งก็คือยั่ง
แมน
ก็เอา 67 อืม67
67พี่น้อง
97นะพ่อ 6กับ 9ตัวเดียวกัน
ครับผม
เหลืออยู่ใบหนึ่ง
เอาแม่97 ก็มี
เหลืออยู่ใบหนึ่ง 97 เหลืออยู่
เอาเนาะครับเนาะ
เอาคือจง
ใบเดียว
ตามนั้น
ไว้นี่แม่
ยังให้ใบเดียวว่ามันใบเดียวหรือสอง
ตามนั้นได้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้
เอาผู้ใดคือกา
ใบครับ
วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผมเนาะ
จงไว้ เออพ่อเอาผู้ละใบบ่
เออสองใบ
เพื่อความรวยนะครับเนาะ
ป้าดพวกเราเว้าไปเว้ามา
สองใบ
อ๋อ
ผู้ใดคือกาจงไว้
สองใบ
<laughs>
แบ่งกัน
เอาตามนั้นนะครับเด้อพี่น้องนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ
จ้าสาธุแบ่งกันผู้ละใบพ่อถ้าใดแล้วมาปั่นคนละเครื่อง
สวัสดีครับ
บ่มีปัญหาขอได้ว่า ขอให้ได้นะพ่อเนาะว่าไปซั่นล่ะ